ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเฟียสพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้ามาอยู่กันที่บูธ SCD Auto Seat ค่ะ และอยู่กับพี่สุชาตินั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่สุชาติแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับผม ครับผมสุชาติกันหาครับ เป็นเจ้าของตัวร้าน SCD Auto Seat ครับ วันนี้ที่ในงาน Big Motor Sale เนี่ยทางร้านก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างครับที่จะมาโชว์ในงาน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเบาะวีลแชร์ผู้สูงอายุ
ค่ะ อย่างที่เราเห็นนี่เลย
ใช่ครับใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวงานนำเข้าจากญี่ปุ่นเลย
ค่ะ
ซึ่งมาตรฐานความปลอดภัยมาตรฐานเดียวกับทางญี่ปุ่นเลย
อืม
การเคลื่อนย้ายผู้สูงอายุการใช้งานจะค่อนข้างปลอดภัย
ค่ะ
ครับผม
อย่างที่เห็นนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับใครที่แบบวีลแชร์นั่นเองนะคะใครสนใจที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ
ใช่ครับติดตั้ง
หรือว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะคะหรือว่าจะอาจจะพิการหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เลย
ครับผม ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช้งานง่ายปลอดภัยครับผมแล้วสามารถติดตั้งกับรถได้ทุกรุ่นครับ ไม่จำเป็นจะเป็นรถตู้นะครับรถเก๋ง SUV MPV ก็สามารถติดตั้งได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาขอในงานมีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะ
มีครับผมในงานมีโปรโมชั่นค่อนข้างพิเศษยังไงอยากเชิญชวนให้เข้ามาแล้วมาคุยกันเรื่องโปรโมชั่นครับผมมีโปรโมชั่นให้ครับ
ค่ะ ว้าวนะคะพี่สุชาติบอกว่ามีโปรโมชั่นแน่นอนนะคะ
ครับผม
และอย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะคะสะดวกสบายแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
มาตรฐานญี่ปุ่นเลยอย่างที่ตัวที่โชว์อยู่นี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็เราทั้งติดตั้งให้แล้วก็นำเข้ามาด้วย
ใช่ครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาติดตั้งที่ร้านเราก็มีบริการติดตั้งถึงที่บ้านเลย
นะคะ จริงเหรอคะ
ใช่ครับผม
โอ้โห เลิศมากๆเลยนะคะ ทุกคนคะใครสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ
ครับ
ก็สามารถมาขอคำปรึกษานอกจากรถตู้แล้วรถยนต์ก็สามารถทำได้แอบเห็นว่ามีด้านหลังด้วย
ครับผม ใช่ใช่ ใช่ยังไม่พอก็จะมีชุดแต่งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พวกเบาะ VIP
ค่ะ
รถผู้บริหารก็อย่างที่เห็นเนี่ยที่มาโชว์อยู่เนี่ยครับ
ด้านนี้เหรอคะอ๋ออำนวยความสะดวกสบาย
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตลองนั่งนิดนึงได้ไหมคะ
ยินดีครับยินดีครับ
อยากเป็นผู้บริหาร
ครับผม
อย่างนี้เหรอคะเฮ้ยดีอะสมมติว่าแบบว่า
ครับผม
เฮ้ยมันเข้ามากเลยนะ
ตอนนี้มีโต๊ะทำงานให้ด้วยครับ
เฟียสถ้าเฟียสมีแบบนี้เฟียสน่าจะไม่ทำงานน่าจะกินมากกว่าค่ะ
ครับผม
กินนะ สมมติอยากจะโซยอะไรนะคะ อยู่ในรถเนี้ย
ตัวเกรดหนังตัวนี้จะเป็นหนังนัปป้านำเข้าจากญี่ปุ่นจะนิ่มกว่าหนังปกติทั่วไป
อันนี้ก็คือหนังนำเข้าอีก
ใช่ครับลองจับดูครับ
ไม่ใช่หนัง PVC ทั่วไป
ไม่ลองจับดูหนังจะนุ่มเป็นพิเศษครับจะนุ่มกว่าปกติทั่วไป
นุ่มกว่าเนื้อเราอีกเฮ้ยจริงๆค่ะนุ่มแต่ว่าแน่นอะ
ครับ ครับผม
เนี่ยแล้วดูพรีเมียมดูหรูหรามากๆเลย ตัวนี้เนี่ย บอกราคาประมาณคร่าวๆได้ไหมคะ
คู่หนึ่งก็ประมาณ100,000
ค่ะคู่หนึ่งประมาณ100,000แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าต้องการนะคะแค่ฝั่งเดียวหรือว่าต้องการครบทั้งคันรถเลยแล้วก็เรามีโปรโมชั่นด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ option ของตัวเบาะก็จะค่อนข้างหลากหลายอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
จะเป็นเบาะไฟฟ้าเลยครับเอนนอนอย่างเงี้ยครับ
ยังไง
แล้วก็จะเป็นเลื่อน แล้วก็จะมีตัวรองน่องครับผม
มีรองน่องอีก
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงอะเลื่อนตรงไหนอะคะ
เนี่ยครับกดตรงนี้ครับผม
อ๋อทุกคนคะมันอัตโนมัติหมดเลยทุกคนดูนะ
ครับ
ถ้าเฟียสอยากจะแบบว่า เออ ลองนั่งอยากจะนอนไง ดีงามอ่ะเลื่อน รู้สึกเอนเยอะไป
ตัวโต๊ะก็สามารถพับเก็บได้ครับ
พับเก็บได้ด้วย
ถ้าเกิดเราไม่ใช้ก็สามารถพับเก็บได้ครับ
อ๋อ ตายแล้ว
ครับ
ดีงามมากๆเลยอ่ะเอาลงนิดนึงนะคะประมาณนี้เนี่ยตรงนี้มีช่องเสียบ
ครับผม
USB ด้วย
ใช่ครับ charger มือถือครับผม
โอ้ยดีงามนะคะ ใครสนใจอยากนอนดูซีรีส์ระหว่างเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ
ครับผม
ระยะยาวก็สามารถดูได้ แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ตัวนี้จะเป็นเบาะวีลแชร์ Well Cab สำหรับรถเก๋ง
อืม
โดยปกติเราเข้าใจว่าเบาะพวกนี้ติดตั้งได้เฉพาะรถตู้ ตอนนี้จะพิเศษก็คือสามารถติดตั้งได้เกี่ยวกับรถเก๋งก็ได้ครับ
อันนี้รถสี่ล้อทั่วไป
ได้หมดเลยครับ
รถเก๋งทั่วไปรถเล็กๆสมมุติว่าขับรถอีโคคาร์ค่ะเล็กๆ
ที่บ้านมีรถรุ่นอะไรโทรมาปรึกษาว่าติดตั้งได้ไหม
ได้ไหม
ได้สำหรับอีโคคาร์ก็มีใช่ครับ
ก็ได้
เราเคยเดินห้างใช่ไหมครับ เราเห็นแบบพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวเนี่ยต้องอุ้มท่านลง อันนี้ไม่ต้องเลย เบาะตัวนี้ก็จะยกส่งออกมาด้านนอกเลย เราแค่พยุงท่านขึ้นไปแค่นั้นเองครับ
เหรอ โอ้ยดีงามมากๆเลยนะคะสะดวกสบายและที่สำคัญมันปลอดภัยด้วยสำคัญมากเลยนะคะ
ครับผม ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แอบดูเพราะเห็นมีอีกคันหนึ่ง
ครับผม
นะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาทัวร์นิดนึงเนาะโอเคตามมาเลยค่ะ
ครับผม ครับ ยินดีครับผม
เอาไว้นะคะ วันนี้คุณเดิน
ด้านหน้าเลยค่ะ
ที่มีงบ
เป็นแบบนี้นะคะคันนี้สำหรับคันนี้
ที่จะเอาเป็นรุ่นไหนได้บ้างนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่ามีรุ่นไหน
ตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นวีลแชร์เหมือน
ตัวนี้จะ
กันบ้างค่ะวันนี้นะคะเราก็
กันหรือเปล่า
พิเศษวีลแชร์ขับเคลื่อนไฟฟ้าเลย
มีกันมาทั้งหมด 5 รุ่นค่ะรุ่นแรกนะคะ
ค่ะ
First Ceramic ค่ะ Super Nano Ceramic X Pearl Ceramic
สามารถ ใช้งาน เหมือนขับรถ ลองนั่งดูได้
เฮ้ยลอง
Luxury Ceramic และ
ครับผม
นั่งได้ใช่ไหมคะ
UV 400
ลองได้ครับ
ขออนุญาตนะคะ
Protection ค่ะใช่แล้วนะคะ
เหมือนขับรถเลยครับ
นี่ก็เป็นทั้ง 5 ซีรีส์ทั้ง
มันขับรถเลย
5 รุ่น เดี๋ยวมาเจาะลึกกัน
ใช่ครับ
คือวางเท้าตรงนี้
ว่าแต่ละรุ่นมีดียังไง
วางเลยครับ
แล้วทำไง
นะคะ
วางเท้าได้เลยครับ
ท่านใดก็ตามที่บอกว่าอยากจะ
วางเท้า
อันนี้เดินหน้าไปได้เลยครับ
เปลี่ยนมาใช้ฟิล์มเซรามิกนะคะ เคยแต่ใช้ฟิล์มธรรมดาธรรมดามานะก็อาจจะแบบรถร้อนบ้างอะไร
เฮ้ยเจ๋งมากเลยอะ
ลองขับไปได้เลยครับ
บ้างลองเปลี่ยนสักทีซิแล้วก็มีงบจำกัดด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะแนะนำกันไป
เฮ้ยเจ๋งมากเลย
ส่วนรุ่น Super Nano อันนี้เนี่ยก็จะ
แบบส้มหยุดเลยอะส้มหยุด
ขึ้นไปนิดค่ะ รุ่นอีกนิดนึงนะคะ
ส้มหยุด
X Pearl Ceramic นี้นะคะรุ่นนี้หยกใช้อยู่เป็นไงคะนะคะแบบดีมากๆเลย
ส้มหยุดเฮ้ยส้มหยุดอะ หยุดโดยที่ไม่มีอะไรกั้นอะ
แล้วก็เป็นฟิล์มที่แบบว่าดำ
สนุกอะค่ะ
ครับผม
เข้มช่วยขับสีรถด้วยใช่แล้วนะคะและที่สำคัญ
แต่ว่าตอนนี้กลับเข้าที่เดิมไม่ได้แล้วค่ะ
<laughs>
เนี่ยก็จะช่วยทำให้ลุค
ประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ของคุณน่ะรถนะคะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
มีโปรโมชั่นไหมอะตัวเนี้ย
มีครับทุกอย่างมีโปรโมชั่นอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวนี้ครับบันไดไฟฟ้า
ค่ะ แต่ว่าอยากจะให้รถหรูหราสไตล์รถแบบผู้นำนะคะ
ผู้สูงอายุขึ้นลง
อันนี้ก็คือรับ
ก็จะต้องเป็น
อย่างเงี้ยครับ
ทำเหรอคะ
รุ่นของ Luxury นั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้ก็
โอ้โ
ค่ะ
มีครับ
ห
แล้วก็รุ่นสุดท้ายที่เป็นรุ่นท็อปสุดใหม่ล่าสุด
สำหรับขึ้นลง เห็นไหมครับพอปิดก็เก็บเข้าไป
เฮ้ยไฮโซแล้วมีไฟด้วย
เลยจาก Ultimate Film ของเรา
ใช่
อะ
นะคะจะต้องเป็นรุ่น
ส่องสว่างทางเดินอย่างเงี้ยครับ
บางทีกลางคืนอะเนาะมองไม่เห็น
Super IR Max นะคะหรือว่าเป็นรุ่น
ใช่ครับ
จะเป็นถนนหรือเป็นบันไดก็มองไม่ออก
UV 400 Protection นั่นเองค่ะรุ่นนี้เหล่าบรรดา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ คือ
เดี๋ยวลอง
เซเลบต่างๆ นิยม
ยินดีครับ
ทดสอบ
ติดกันไปเยอะมากเลย
ผมยินดี
เพราะว่าจะช่วยปกป้องคุณนะคะ จากรังสี UVA UVB ได้มากถึง
นี่นะคะ
400 เท่าเลยทีเดียวค่ะ
ประมาณนี้ก็จะสบายๆลงมาก็บางคนขาสั้นแบบเฟียสนะคะ
น่าสนใจไหมโยน่าสนใจมากเลยค่ะ นะคะ
ค่อนข้างปลอดภัยครับเวลา
และนอกจากนี้นะคะ
เหมือนซินเด
ขึ้นลง
ต้องบอกว่าทั้ง 5 รุ่น
อเรลล่าเลยอะ
ครับผม
นี้มาพร้อม
โอ้โหดี
ครับ
กับโปรโมชั่นที่โดนใจเหลือเกินเฉพาะในงาน
มากๆเลย เดี๋ยวให้พี่สุชาตินะคะเชิญชวนให้คุณผู้
Big Motor Sale
ครับผม
ชมเข้ามาในงานนิดนึง
2020ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นมาสำหรับรุ่น
ครับก็ยินดีนะครับก็คืออยากให้
First Ceramic ค่ะรุ่นเริ่มต้นนะคะ
ทางลูกค้าเพื่อนๆเข้ามาดูผลิตภัณฑ์ในร้านครับ
ใครที่สำหรับอยากเปลี่ยน
ค่อนข้างหลากหลายและ
เราแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะโปรโมชั่น
ค่ะ
มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยครับ
ในงานจากราคา
ไม่ว่าจะเป็นพวกเบาะวีลแชร์เบาะ VIP หรืออุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ
16,000 ค่ะค่ะ เหลือเพียงแค่ 6,900บาทค่ะค่ะแล้วก็ยังมีอีกนะคะอีกหนึ่งรุ่น Super IR Max หรือว่า UV 400 Protection ค่ะ
อย่างเงี้ยลองโทรมาปรึกษาหรือเข้ามาปรึกษาได้ ว่ามีรถรุ่นนี้ต้องการผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีไหม
รุ่นนี้นะคะเราก็จัด
ยินดีให้คำปรึกษาเลยครับผม
สมมติว่าจะโทรมาปรึกษาสามารถโทรได้ที่เบอร์อะไรคะ
โปรโมชั่นเช่นกันค่ะจากราคาเต็มนะคะ 30,000 บาท วัน
นี้นะคะ เหลือเพียงแค่ 18,900 บาทค่ะ
0819196359 ครับ
โอ้โหลดกันเยอะมากขนาดนี้นะคะ
ใครสนใจนะคะก็สามารถโทรหาพี่สุชาติโดยตรงได้เลย
ครับผมยินดี
โปรโมชั่น
นะคะรับสายเอง
เลยครับผม
ดีๆแบบนี้อยู่
เลยเนาะแล้ว
ครับผมครับผม
จนถึงเมื่อไหร่เอ่ย
ก็อยู่บริเวณนะคะบูธกิจกรรมอยู่บริเวณฮ
อยู่จนถึงวันที่ 30 สิงหาคมเท่านั้นค่ะ
เฉพาะในงาน
105 นะคะ
ครับ
เท่านั้น
ในงาน
ใช่
นะคะ
ครับ
Big Motor Sale
แล้ว
เรียกได้ว่าใคร
2020 นั่นเอง
ครับผม
ที่ออกรถใหม่นะคะ
นะคะที่ไบเทคบางนา จัด
ครับผม
เวลาเราออกรถใหม่อย่างแรกที่เราทำเลยก็คือต้องติดฟิล์มติดรถยนต์วันนี้นะคะเมื่อเราได้ฟัง
โปรโมชั่นจนถึงวันที่ 30 สิงหาคมนี้นะคะใครสนใจก็สามารถแวะเวียนมาหาพี่สุชาติได้อยู่ทุก
ครับผม
ข้อมูลดีๆแบบนี้
วันไหมคะ
อยู่ทุก
แล้ว
ว้
วันครับผม อยู่ทุกวันค
เราจะไม่เลือก
าวนะ
รับผม
แล้วว่าเอาทึบๆ
อยู่ทุกวันเองเลยนะ
ครับผม
เข้มๆก็พอนะคะหรือว่าเอา
คะใครสนใจก็สามารถแวะเวียนมาได้เลยนะคะ
60 80 หรือว่า
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาต
40 60 ก็พอคราวนี้เราจะต้องรู้
ไปขับรถเล่นก่อน นะ
ครับผม
แล้วว่าเจาะจงเลยว่าเป็นฟิล์มเซรา
อันนี้ชอบมาก
สบายครับไปไหนมาไหน
มิกนะและเจาะจงไปอีกว่าเป็น
ค่อนข้างสะดวก
เท่าไหร่อะคะ
Ultimate Film ฟิล์มเซรามิกแท้100% แบบนี้ด้วย
บ๊ายบาย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะนะคะก็แนะนำกันไปนอก